ครับพ่อค้าขายยังครับ
ขายแล้วครับ ขายแล้ว
ขายขายหยังก็เอิ้นหยังเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกขายโดขายโดนปานใดแล้วเนี่ย
ขายยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปี
ครับผม
แล้วนี่ถ้วยจักบาทมื้อนี้
แล้วนี่สามสิบบาทครับขึ้นไป
สามสิบบาท
ครับผม
อย่างแน่มีอย่างแน่
นี่มันมีมีเกี๊ยวมีเส้นเล็กเส้นใหญ่มีมาม่า
อืมขายทุกมื้อบ่
ครับผม
แล่นไปนำไปแล่นไปหม่องใดเนี่ย
นี่แหละนี่ ออกอยู่ตลาดแล้วก็วิ่งไปทั้งนาโรงพยาบาลเหมือนกันไปทั้ง
โรงพยาบาลอ๋อ
แสนสุขนะครับ
ไปไปมาก็เมิดบ่
ขึ้นไปต้นแต้วคนละ
ออกไปแต้วน้ำ
วนไปวนมาเจอนี่แหละครับ
ขายซุมื้อ
ครับผม
อ่า แต่พูดเอ่อเวลาเสียงป๊อกป๊อกหยังคือป๊อกป๊อก
ไม่ครับไม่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 
<laughs> ไหนเบิ่งเนี่ย
นี่
นี่ ครับโบกได้โบกมือได้เนาะ
ครับผมเรียกได้ใช้บริการในตลอดเวลา
ผู้ใด อืม
รับงานนอกสถานที่พร้อม
<laughs> เตี้ย
บอกผมนะ
อ่า
งานสงกฐิน
อันนี้ก็เหมาเหมาได้เนาะ
เหมาได้ครับราคาคุยกันได้
เอ่อพวกก๋วยเตี๋ยว มีอย่างมีมีเส้นเล็กเส้นใหญ่มีบะหมี่มี
มีมาม่าเออ
มาม่าโอเคก๋วยเตี๋ยวหมูอย่างเดียวแม่นบ่
ครับผมเจียวหมูอย่างเดียวครับผมมีอย่างมา
โอเคครับ ครับอุมา
มาปูปลาผุนเลยครับ
มาอุดหนุนได้เนาะแลนมาแถวโนนสูงนี่เนาะ
ครับผม
ครับร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ
โน่นสูง ครับผม